นี้เราจะมาขจัดคราบครีมกันแดดรองพื้นที่ขอบแขนกันนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ มันจะออกเป็นสีส้มๆอย่างนี้นะคะ มันมีปฏิกิริยากับน้ำยาซักผ้าตามท้องตลาดนะคะ ลูกค้า เราจะมาใช้น้ำยากัดสนิมผ้ากับไฮเตอร์มาเลนะคะ ทำผ้าให้เปียกก่อน ขจัดคราบเฉพาะจุดก่อนนำไปซักนะคะ ลูกค้า ป้ายกัดสนิมลงไป ป้ายตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ลูกค้า สูตรนี้ใช้ได้เฉพาะผ้าขาวนะคะ ป้ายอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยไฮเตอร์มาเล พอหลุดแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปซักตามปกติได้เลย เห็นไหมคะ เริ่มจางแล้วนะคะ นี้เราทำให้ดูก่อนข้างนึงนะคะ ลูกค้า ข้างนี้ทำแล้วนะคะ ลูกค้าดูอันนี้นะคะอันนี้ยังไม่ได้ทำเราเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ใช้น้ำยากัดสนิมผ้าร่วมกับไฮเตอร์มาเลยนะคะ ขจัดคราบครีมกันแดดรองพื้นที่มีปฏิกิริยากับสารเคมีตามท้องตลาดนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือหลุดออกไปแล้ว อันนี้คือยังไม่ได้ทำ เปรียบเทียบให้ดูนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ